ถ้าไอ้เรื่องแร่หายากนี่ทำไมเขาไม่รู้ตัวกันมาก่อนนะว่าจะโดนจับสัญญาแยกเขาไม่คิดจะ คุยกันก่อนแล้วก็เอ้ยต้องคุยกันมันทั้ง10ประเทศสมาชิกเรื่องนี้
เรื่องแร่หายากเป็นเรื่องเร่งด่วน
นะ
ที่สหรัฐอเมริกาแทรก agenda เข้ามาเพราะว่าจีนเองบีบถูกว่านี่คือจุดอ่อนของสหรัฐ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าแร่หายากเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการผลิตแร่หายากอย่างแรกสุดเลยก็คือ mining
ครับ ขุด
ไอ้คำว่าแร่หายากเนี่ย rare earth เนี่ย ในอดีตมันหายาก
อืม
แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยพอเทคโนโลยีมันดีขึ้นเนี่ย ไอ้การหามันหาไม่ได้ยากขนาดนั้นละ
ครับ
เพียงแต่ว่าความกระจายตัวของมัน มันไม่ concentrate พอที่จะ ทำธุรกิจได้
อืม
เหมือนอย่างเช่น shale oil เงี้ย เรารู้มาตั้งนานแล้วว่าในหินน้ำมันมันมีน้ำมันอยู่ แต่มันอยู่เป็นกระป๋อเล็กๆๆๆเลยทั่วหินก้อนใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นในอดีตก็ไม่รู้จะเอาน้ำมันออกมาจากหินน้ำมันยังไงถูกต้องไหมครับ
ฮะ
แต่ทุกวันนี้มันก็มีเทคโนโลยีในการอัดน้ำอัดสารเคมีเข้าไปเพื่อที่จะดึงเอาไอ้ น้ำมันจาก shale oil ออกมาได้ สินแร่ที่มันเป็นตัวของ rare earth ก็เช่นเดียวกัน เมื่อก่อนนี้มันอาจจะกระจายตัวมันอาจจะเอาถึงออกมายากถูกต้องไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆมากยิ่งขึ้น แต่ไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้ ถ้าจะทำให้มันครบทั้งกระบวนการจริงๆไปจนถึงการกำจัด by product ที่มันเป็นของเสีย ไอเนี่ยต้นทุนสูงมากและทำยากมาก
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครติดตามข่าวเรื่องแม่น้ำกก
อืม
ที่มีสารพิษเกินปริมาณที่มันเหมาะสมเนี่ย
ครับครับ
ในรัฐฉานของพม่าที่ อำนาจส่วนกลางมันไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้อะครับ สิ่งที่ชนกลุ่มน้อยทำเพราะต้องการเงินน่ะ
อืม
เขาจะเอาท่อเอสลอนท่อ PVC ไอ้ท่อสีฟ้าที่เราใช้ทำห้องน้ำอะทำประปา ใส่ลงไป ในชั้นหินพวกนั้นน่ะ ขุดรูเจาะรูแล้วใส่ท่อลงไป
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็อัดสารเคมีที่มันเป็นพิษสูงมากใส่ลงไป เพื่อที่จะสกัดไอสารพวกนี้ออกมา แล้วสารพวกนี้ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะผลิตต่อยอดได้เพราะว่าจากกระบวนการ mining มันยังต้องมีกระบวนการ separation
อืม
คือคัดแยก เสร็จมันต้องถลุง refining
ครับ
refining เสร็จมันต้อง purifying ทำให้มันบริสุทธิ์
อืม
ซึ่งกระบวนการแบบนี้ไม่ได้ทำได้ในตะเข็บชายแดนไทยกับไทย เมียนมาจีน เพราะฉะนั้นที่เราเห็นตัวเลข เราส่งออกเนี่ย เรานำเข้าไอ้สินแร่พวกนี้มาแล้วมา separation
อืม
แต่เราก็ไม่ได้สามารถถลุงได้ขนาดจีน ขนาดอเมริกา ขนาดออสเตรเลีย
อืม
และไม่มีใครทำ purifying
อืม
ให้มันบริสุทธิ์ได้ขนาดจีน
อืม
เราต้องเข้าใจนะครับว่าชิ้นส่วนที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ชิ้นส่วนที่ใช้ในแบตเตอรี่ ชิ้นส่วนที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นช่วงที่ซับซ้อนและต้องใช้ความบริสุทธิ์ของแร่พวกนี้สูงมาก
ถ้าอย่างนั้นการมาเซ็นสัญญากันกับหลายประเทศในอาเซียนกับของทรัมป์เนี่ยถือเป็นการโชว์ของเฉยๆว่าเออฉันมีพรรคพวกอยู่เยอะๆเอาไปบาร์เกนกับจีนแค่นั้นเองใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ถูก ใช่ แล้วก็ทั้งหมดก็เพื่อที่จะบอกว่า ก็ทำให้จีนจับจุดอ่อนของอเมริกาได้ครับว่าบีบไข่ตรงนี้จีนตายไอ้อเมริกาตาย แล้วรีบต้องมาเจรจาทุกอย่างอ่ะ
<laughs> อ่า อ่าอ่า อ่า
ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้วยไอ้ปัญหาแบบนี้ผมถึงบอกว่า จริงๆการที่เราไปเซ็น MOU
อืม
เรื่อง Rare Earth กับสหรัฐเนี่ย
ครับ
ถ้ามองทางแท็กติกทางด้านการทูตทางด้านการเมืองเนี่ยผมคิดว่า เป็นยุทธวิธีที่ดี
อืม
เป็นเครื่องมือที่เหมาะสม
อ่ะ
เพราะเท่ากับประเทศไทยสามารถที่จะ ตอบสนอง สหรัฐอเมริกาในเวลาที่เขาเดือดร้อนที่สุดได้
อืม
และไอ้เรื่องนี้มันทำให้ในสายตาของทรัมป์อะ มองเห็นไทยมีความโดดเด่นขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นการเลี้ยงอาหารกันที่ประธานาธิบดีเกาหลีเป็นเจ้าภาพ
อืม
แล้วคุณอนุทินบอกว่า เสร็จจาก session ที่คุยกับทรัมป์เสร็จแล้วทรัมป์ยังเดินกลับมาอีกว่าเดี๋ยวจะคุย
อืม
เรื่องนี้ต่อให้
อืม
ไอเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในจอเรดาร์ของอเมริกา
อืม
และเรื่องที่ทำให้เราอยู่ในจอเรดาร์ของอเมริกาผมไม่คิดว่าเรื่องกัมพูชามันจะโดดเด่นขนาดนั้น
อ่ะ
เพราะเรื่องกัมพูชามันตอบสนองเฉพาะทรัมป์
อ่ะ
ทรัมป์ไม่สามารถจะเอาเรื่องนี้ไป make credit กับคนอเมริกันได้
ครับ
แต่ถ้าทรัมป์สามารถที่จะกลับไปบอกได้ว่านี่ผมลงนาม MOU ในสิ่งที่มันเป็นวัตถุดิบที่คุณต้องการที่สุดคือ rare earth ได้กี่ฉบับกี่ฉบับ ซึ่งแน่นอนมีทั้งออสเตรเลีย มีทั้งไทย มีทั้งมาเลเซีย มีทั้งญี่ปุ่น
เราจะเสีย
ตรงเนี้ย
จะเสียคุ้ม จะได้คุ้มเสียไหมอาจารย์ อืม
อันนี้ก็ต้องกลับมาที่จุดเดิมเหมือนที่เราทำกันเมื่อหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับว่า อ่านก่อน
อืม <laughs>
อ่านก่อนนะครับ
มันไม่ได้มีอะไรผูกมัด
จดหมายไอ้ MOU ฉบับนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่า Memorandum of Understanding between the Government of the United States of America and the Government of the Kingdom of Thailand concerning cooperations to diversify global critical mineral supply chains and promote investments บันทึกความเข้าใจระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทย
ครับ
ว่าด้วยความร่วมมือในการ กระจายความเสี่ยงเรื่องห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญระดับโลก
อืม อืม
และส่งเสริมการลงทุน
อืม
นะครับ MOU ฉบับนี้เนี่ย ส่วนที่สำคัญเริ่มต้นจากวัตถุประสงค์ของ MOU ครับ Objective
ครับ
วัตถุประสงค์ของ MOU เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสองประเทศในการขยายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญ พัฒนาห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญ ส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างผู้เข้าร่วมในการสำรวจ
อืม
การสกัดนะมันต้องมีสำรวจก่อน
อืม
แล้วก็สกัด การแปรรูป การกลั่นทรัพยากรหรือว่าการกลั่นนี่คือ refining นะครับ การกลั่นทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญ และการ recycle และการกู้คืน
อืม
อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพื่อสนับสนุนการลงทุนที่สนับสนุนในการเพิ่มมูลค่า
ครับ
ของแต่ละประเทศนะครับ แทนที่จะส่งออกวัตถุดิบแต่เพียงอย่างเดียว ก็คือ ไม่ได้มีแต่เฉพาะต้นน้ำนะแต่จะต้องผลิตสินค้าให้มันเพิ่มมูลค่าด้วย
ครับ อืม
เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่ตลาดไอ้ตัว rare earth เนี่ย
อืม
ที่เปิดกว้าง มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและโปร่งใส
อืม
อันนี้น่าสนใจ
ครับ
นะครับ เพื่อปรับปรุงแน่นอนเขาใช้คำว่า
<clears throat>
strength security prosperity นะครับ ก็คือความแข็งแกร่ง ความมั่นคง ความปลอดภัยนะครับ และความเจริญรุ่งเรืองของ supply chain นะครับของ
อืม
critical mineral แล้วก็ rare earth ระหว่างสองประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูวัตถุประสงค์เราจะเห็นเลยว่า มันจะทำให้มาตรฐานมันสูงขึ้น
อืมพูดถึงกรีนเทคโนโลยีด้วย
ซึ่งไอ้นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สุด
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไป ปัญหาของประเทศไทยมันเริ่มต้นอย่างแรกสุด
อืม
ข้อมูลคือไม่ตรงกัน
อืม
ข้อมูลกระทรวงอุตสาหกรรมบอกมีน้อย
อืม
ไม่คุ้มค่าที่จะลงทุน
อืม
แต่ข้อมูลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติบอกมีเยอะมูลค่าเป็นแสนล้าน
อ่า อ่า
สองรายงานไม่เหมือนกัน โอ้โห
ครับ
กรมทรัพย์นี่ไอ้กระทรวงทรัพยากรนี่เขาทำรายงานลงระดับจังหวัดระดับอำเภอเลยนะฮะ
อืม
ว่าตรงไหนมีแร่อะไรยังไงบ้าง มูลค่าแสนล้านอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
สรุปเอาไงแน่
อืม
อันต่อมาก็คือ กระบวนการต่อมาเวลาเขาทำธุรกิจพวกนี้มันเริ่มจากออกสิ่งที่เรียกอาชญาบัตร
อืม
ชื่อไม่พอเลยอาชญาบัตรเหมือนอาชญากรรม
<laughs> ครับ
แต่อาชญาบัตรคือให้สิทธิ์ในการไปสำรวจ
อืม
สำรวจแล้วพบว่ามีคุณเอาไปคำนวณว่าคุ้มไหม
ครับ
ถ้าคุ้ม คุณค่อยมาขอสิ่งที่เรียกว่าประทานบัตร
อืม
อันเนี้ยเพื่อที่จะไปขุด กี่ปีกี่ปีก็ว่าไปนะครับ แล้วแบ่งสัมปทานแบ่งพวกนี้ยังไง เพราะฉะนั้นอย่างแรกสุดเลยก็คือในประเทศไทยเนี่ยมันมีโรงงานในการแยกอยู่
ครับ
เจ้าใหญ่ๆคือแคนาดากับ
โคราช
ออสเตรเลีย แล้วก็มีเจ้าของไทยเองด้วย เจ้าของไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้จดทะเบียนเป็น rare earth
อืม
แต่เขาจะบอกว่าทำเหมืองดีบุก
อืม
แต่ไอ้ by product ของดีบุกอ่ะมันคือ rare earth
ครับ
ซึ่งถ้าคุณไม่มีกฎหมายเฉพาะ ถ้าคุณไม่มีมาตรฐานที่สูง
อืม
มันก็จะเจอเรื่องอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ากระบวนการเนี่ยหนึ่งมันปล่อยของเสียเยอะมาก
อืม
เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแบบทำแบบเถื่อนๆไปละ คือเอาท่อไปปักแล้วอัดแรงดันลงไป
ครับครับ อืม
อีกแบบหนึ่งคือคุณเปิดหน้าดินเลย
อืม
แล้วหน้าดินนั้นใส่ในระบบปิดแล้วคัดแยกคัดกรองแล้วบำบัดของเสีย ซึ่งถ้าคุณทำตาม MOU คุณต้องทำตามวิธีหลัง
อืม
เพราะเรากำลังพูดถึงความปลอดภัยเรากำลังพูดถึงมาตรฐานที่สูงถูกต้องไหมครับ
อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาพูดถึง area of cooperation ถูกต้องไหม
อืม
area of cooperation ข้อแรกก็คือแบ่งปันข้อมูล ความรู้เทคนิคนะครับ
ครับ
และแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด
อืม
ระดับสากลใช่ไหมเขาใช้คำว่า technical expertise on international best practice
ครับ
เพื่ออะไรล่ะ เพื่อ increase the competitiveness of Thailand critical mineral sector
อืม
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมนี้ในประเทศไทย
ครับ
ในการเขาใช้คำว่าอะไรบ้างครับ วิเคราะห์ขอบเขตของฐานทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญในประเทศไทย ประสานงานเพื่อส่งเสริมห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุที่มั่นคงยืดหยุ่น มีความรับผิดชอบ
อืม
นะครับ และอะไรอีกครับ ยังบอกด้วยนะครับว่าผู้เข้าร่วมโครงการก็คืออเมริกากับไทย พิจารณาว่าโครงการใดเหมาะสมสำหรับการลงทุนหรือไม่ ขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่มีอยู่ระหว่างไทยกับอเมริกา โดยไทยก็หวังว่าอเมริกาจะให้สิทธินี้
ครับ
อเมริกาก็หวังว่าไทยจะให้สิทธินี้ที่เป็นคนที่ได้รับในโอกาสแรก
อืม
ก็คือถ้าเราไปเจอแร่เราบอกอเมริกาคนแรกถ้าอเมริกามีอะไรบอกไทยคนแรก
อืม
ตามกฎหมายภายในประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้สิทธิ์อะไรกับอเมริกา อยู่ที่เราออกกฎหมายยังไง
มันจะทำให้เราบาดหมางกับจีนได้ไหมฮะเรื่องนี้
เพราะฉะนั้น
นิดนึงจีนอาจจะไม่สบายใจ
อันเนี้ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ตอนนี้เราดึงความสนใจจากอเมริกาได้ละ
ครับ
สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือ
<chuckles> อธิบาย
เราเป็นรัฐอธิปไตยนะฮะ
อืม
เราไม่ได้ว่าแล้วเอกสารฉบับนี้ไม่มีตรงไหนบอกเลยว่ามัน inclusive ไทยทำได้กับเฉพาะอเมริกาเท่านั้น
อืม อืมอืม
ทำไมเราไม่ทำแบบนี้กับจีนบ้างอะ
อืม
แล้วทำไมเราไม่ทำแบบนี้กับออสเตรเลีย
อืม
ทำไมเราไม่ทำแบบนี้กับญี่ปุ่นกับมาเลเซีย
อืม
ทำไมเราไม่ทำแบบนี้กับโมซัมบิก
อืม
ที่มันเป็นพื้นที่ที่มี rare earth เยอะๆเพื่อที่จะทำให้เรากลายเป็นจุดศูนย์กลางไง
ครับ อืม
แล้วเราเร่งออกกฎหมายโดยใน MOU มันยังพูดถึงอีกเยอะนะครับในเรื่องของ good regulatory practice ว่าจะต้องออกกฎหมายยังไงให้มันดี
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ เรามีสิทธิ์ที่จะทำกับใครก็ได้ แล้วเวลาเราทำแบบนี้กับคนอื่น อเมริกาก็ว่าเราไม่ได้ครับ เพราะใน MOU ไม่เคยบอกเลยว่าให้สิทธิ์เฉพาะกับ
Exclusive อืม
เดียว exclusive
ครับ
ไม่มีนะครับ
ถ้า
แล้วก็
ถ้าอย่างนั้น เรื่องนี้จะมองได้ไหมครับอาจารย์ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นถ้าเรา ทำดีๆอย่างที่อาจารย์เสนอนะฮะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการชดช่วงชัชวาลยุคที่สองหลังจากที่มีการพบแก๊สในอ่าวไทย
อย่างแรกสุดเลยต้องไม่โกงในประเทศก่อนนะ
<laughs> ปวดหัวแล้วอันเนี้ยอืม
<laughs> คือที่ผ่านมาเนี่ย คุณคิดว่า คนที่เขาเป็น regulator คนที่เขาควบคุมเขาไม่รู้เหรอว่า คุณออกใบอนุญาตเป็นดีบุกแต่จริงๆคุณทำอะไร
อืม อืม
เขาไม่รู้
อืม
แล้วเขาไม่รู้ว่าตกลงจริงๆมันมีเยอะมีน้อยมีอะไรมากน้อยแค่ไหน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วกฎหมายมันออกมามันเอื้อฝ่ายไหนมากกว่ากัน
อืม อืม
มันขึ้นอยู่กับกฎระเบียบข้อมูลองค์ความรู้เป็นวิทยาศาสตร์หรือขึ้นกับดุลพินิจ
อ่า
ไอ้เรื่องพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องรีบจัดบ้านของเรานะครับแล้วก็นะถ้าเกิดสมมุติผมเป็น คุณอนุทินนะ
ครับ
จำได้ไหมที่เขามีช็อตแบบ เจอกันแล้วเอ๊ะกับสีจิ้นผิงแล้วเขาพูดกันเรื่องซื้อข้าวอ่ะ
อืม
คือเรื่องหนึ่งที่ชื่นมื่นมากในการประชุมไม่ว่าจะเป็นอาเซียนหรือเอเปกก็ตามนะครับ
ครับ
เราเห็นผู้นำใหญ่ๆในโลกเนี่ย คุณจะมีสักกี่ครั้งที่โดนัลด์ทรัมป์พูดข้อความที่ดีๆ
อืม
สดุดีคน
อืม อืม
แต่เขาพูดสดุดีพระเกียรติยศของพระพันปีหลวง
อืม
ซึ่ง ถือว่ายิ่งใหญ่มาก เราเห็นการเจรจาระหว่างไทยกับจีนเรื่องที่ฝ่ายไทยถามไม่ว่าจะเป็นหลี่เฉียงนายกที่อาเซียนหรือ สีจิ้นผิงถามที่เอเปกคือ
ครับ
เรื่องในหลวงกับสมเด็จพระราชินีจะเดินทางเยือนจีน
อืม
อย่างเป็นทางการปลายปี
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือเราเห็นอีกอันหนึ่งไอ้เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด และเป็นเรื่องที่ทำให้เราเห็นนะว่าพระราชวงศ์ของเราท่านทำงานหนักมากนะฮะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ประเทศไทยเรามีพระเอกอัครราชทูตที่ดีที่สุดอะ
อืม
ทั้งพระพันปีหลวงทั้งสมเด็จพระเทพรัตน์ทั้งในหลวงรัชกาลที่10ทั้งพระราชินี นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า เราเองน่าจะต้องทำก็คือ เวลาเจอกับผู้นำแบบนี้ในนาทีสุดท้ายที่ต้องฝากเรื่องสำคัญที่สุดอ่ะ
อืม
เขาเรียก elevator pitching อ่ะ
อืม
เหมือนสมมติผมกดลิฟต์ไปแล้วลิฟต์เปิดมาแล้วผมเจอทรัมป์อยู่ในนั้นอ่ะ แล้วผมขึ้นลิฟต์ไปกับทรัมป์อ่ะผมมีเวลาเขาจากแค่ชั้น1ถึงชั้น5ผมต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทรัมป์ต้องการจะฟังผมต่ออ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะนั้น คุณอภินุทินเลือกที่จะพูดถึงขอให้จีนซื้อข้าวไทยอันเนี้ยผมคิดว่ามาถูกทางละ
ครับ
เพราะนี่คือสิ่งที่พูดได้เร็วได้สั้นในเวลาที่จำกัด
อ่า
แล้วก็แน่นอนอีกเรื่องนึงเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะแทรกต่อด้วยว่าแล้วเดี๋ยวเรามาทำ MOU เรื่อง Rare Earth ด้วยกัน
อืม
ในห้วงเวลาที่ตอนนี้ท่านกับอเมริกากำลังมีประเด็นเรื่องนี้อยู่
อืม
ประเทศไทยพร้อมที่จะเข้ามาเป็นห่วงโซ่อุปทานตรงนี้ให้
หรืออาจจะพูดแล้วเราไม่ทราบเป็นไปได้ไหมฮะ
ถ้าทำอย่างนั้นก็ถือว่าดีที่สุดนะ
แต่ก็ไม่มีใครแถลงข่าวออกมา <chuckles> เท่าที่ดูนะ <chuckles>
ก็ต้องอย่าลืมว่า นี่คือเครื่องมือที่เป็นจุดตายของอเมริกาจริงๆนะครับเรื่องของแรร์ครับ
อืม ครับ